ทำไมต้องโกหกผม
นินขอโทษค่ะ นินขอโทษค่ะคุณเวท
ทำไมอะนิด โกหกผมทำไมอะ
คุณเวทมานั่งทำไมมืดๆคะ แล้วที่บอกว่าลืมของอะหาเจอไหมคะ
ตอนแรกผมคิดว่านิดลืม ว่าตัวเองมีจดหมาย แต่ว่าตอนที่ผมเจอมาในลิ้นชัก มันไม่ได้อยู่ในซอง นิดแกะมันอ่านแล้ว นิดยังเก็บมัน ไม่เรียบร้อยเลยด้วยซ้ำไป นิด นิดจ๊ะ นิดเพิ่งอ่านมันเมื่อบ่ายนี้เอง นิดอ่านมัน ก่อนที่ผมจะถามนิด ว่ามีจดหมายอะไรถึงคุณพ่อบ้างหรือเปล่า ทำไมอะนิด ทำไมต้องโกหกผม ทำไมต้องโกหกผม
นินขอโทษค่ะ นินขอโทษค่ะคุณเวท
ทำไมอะนิด โกหกผมทำไมอะ
ถ้าคุณเวท ได้อ่านสิ่งที่คุณพ่อเขียน คุณเวทต้องเข้าใจว่าทำไม ทำไมนิดถึงไม่อยากให้คุณเวทเห็นจดหมายอันนี้
นิด ทำไมผมจะไม่รู้ว่าคุณพ่อนิดเกลียดผมขนาดไหน แต่นี่เป็นเรื่องของคดีนะนิด มันเรื่องใหญ่ นิดไม่ควรจะปิดผม
แต่ท่านบอกว่าท่านจะกำจัดคุณเวทไปให้พ้นทาง นิดไม่รู้ว่าท่านหมายความว่ายังไงอะ แต่นิดกลัวกลัวว่าคุณเวทจะคิดมากนิดกลัวว่าคุณเวทอ่านแล้วคุณเวทจะยิ่งเชื่อว่าคุณพ่อท่านเป็นคนร้ายจริงๆอะ กลัว